รถพายช้างขึ้นหน่อย
เฮ้ย
มานี่แม่ ตืดตืดโอ้ยครับจะขึ้นแล้วครับ ตืดตืดเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เจ็บแล้ว เจ็บแล้วบึ้มโอ้โหรถรถใส ใสอีหลี อันนี้เป็นการเจิมรถของบัวบานนะ
พอเจิม
เออเป็นการเจิม
อ๋อ
อืม เออโอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตาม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 โอ้ยอะไรวะ งงงงเอียงวะ เอียงวะ บัวบานบอกเอียงวะ ตาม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 อ้าวทีอย่างงี้ไม่กลัว เออตาม เฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวบัวบานมันจะ ทำพังก่อนจะได้ไปลากหญ้าเนี่ยอยากขึ้นเหรอลูกอยากขึ้นเหรอ ฮะ บัวบานอยากขึ้นน่ะ ไหนๆคุณเราไปให้ช้างขึ้นดิ ไปเอา รถไปให้ช้างขึ้นหน่อย
เฮ้ย
หอนเด้อหอนเด้อ เอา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  บัวบานจะขึ้นรถครับ บัวบาน มาขึ้นรถแล้วลูก บัวบาน
โอ้เครื่องดีแห้งอะ
ฮะ
เครื่องดีมากเลย ดีจนกริบอ่ะ
เออ แกรักมากรถคันเนี้ย
ใช่ โอ้ยไปซื้อรถ
เอาถอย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 
ไปซื้อรถสองสามพันมาต่อใช้แกเปล่า
เอาถอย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 โอ้ยมันตำขาไอ้ไหม
ไปป่ะ
บัวบาน บัวบาน มานี่แม่ ตืดตืดโอ้ยครับจะขึ้นแล้วครับ ตืดตืดตืด ตืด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  จะขึ้นแล้วครับ เอาขึ้นขึ้น ขึ้นรถลูกขึ้นรถ ดูฮะ สิบล้อไม่ขึ้นครับ จะขึ้นซาเล้งครับพี่น้อง
ถึงแต่เหล็กพวกขาไม่น่าสารเลยสิ
โอ้ยกว่าจะไปถึงกว่าจะไปถึงรถพังพอดี ครับขึ้นไหมขึ้นไหมมาดูว่าน้องขึ้นไหม เฮ้ย ไอ้บัวบานจะผสมพันธุ์รถตายแล้วโอ้โห เอาเอาเอาให้ก้าวก้าวขาแล้วเว้ยก้าวก้าวขาแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิช้างไม่ไปเลย จะฝ่าไป เอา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 ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน
ไม่มันสตาร์ทยาก
ดูครับว่าน้องจะขึ้นยังไง เอ๊ะแต่ทำไมอันนั้นมันออกมาล่ะ ไปเจ้าไปเจ้า อ่ะไปเจ้า ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น
อันนี้นี่เอาหมดเลยครับอันนี้ไม่เลือกครับ
เอาหมด เอาหมด ว่าจะคนหรือช้างเอาจะขึ้นแล้วเว้ยเอาจะขึ้นแล้ว เอาหนึ่งสอง เอาขึ้นมา มา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไหม โอ้โหไม่ขึ้นครับ ขึ้นไม่ขึ้น เอาก้าวขาก้าวขาเอาบนสูงเอาบนสูง สูงเอาสูงเอาขาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอางงงงอยู่ยังงงอยู่เอ๊ะอหย่างว่า เอาเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เจ็บแล้ว เจ็บแล้วบึ้มโอ้โหรถรถใส ใสอีหลี เอาเอาเอาดูยุบเลยครับโชคยุบเลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยขึ้นจริงเว้ย เฮ้ยเอาจริงๆเว้ย ไม่ต้องออกหรอกสิบล้อเนี่ยเสือ ออกซาเล้งแหละ เอาขึ้นแล้วเหยียบแล้ว โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันคือรีด มันรถยุบมันนะ
เออบุบานบอกแหมอยากขึ้นน่ะไม่อยากขึ้นสิบล้ออยากขึ้นซาเล้ง ดูดูดูนะครับดูความพยายามของน้องบัวบาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถนี่ถึงกับยุบเลยนะโอ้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  โอ้โอ้ ขึ้นอีหลีเลย ขึ้นอีหลีเลยเออมันธรรมดาเลยเอาเอาขึ้นขาหลังขึ้นขาหลัง เอาตัวโอ้ขาหลังขึ้นครับ เออ โอ้ขาหลังขึ้น โอ้โหไม่ธรรมดาลูกชายผมเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันซ้อมซ้อม
โอ้ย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  โอ้ยดึงเลยครับดึงดึงสู้ครับดึงสู้ช้างครับพี่น้อง
อุ้ยรอดูหนายกเลยวะ
โอ้ย ล้อหน้ายกโอ้ยรอดูล้อท่านผู้ชมโอ้ดูพลังช้างครับ โอ้โหโอ้ดูดู เกาะเกาะ ดูเขาเกาะไปนะครับ โอ้โห โอ้เอาละครับสู้กันครับ ระหว่างรถเข็นกับ เอ่อ ช้างฮะสู้กันฮะช้างนี่ทำการเอาขาล็อกเข้ามาครับโอ้โห
โอ้ย
จันทีเดียวปิ้วอ่ะด้วยโอ้โหท่านผู้ชมดูแรงช้างอ่ะเยอะแค่ไหนฮะ
นี่ก่อน นี่ก่อน
โอ้โหนี่ถ้าปล่อยให้ช้างเล่นนี่ หัวพังนะ
รู้สึกเรียกว่าเนาะหน่วย
ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือแสดงว่ารถคันนี้ถ้าจะไปต่อให้ช้างขึ้นนะ ต้องทำอันเนี้ยเป็นสี่ล้อครับ แล้วก็ใส่โช้คให้ ใส่ล้อแม็กนะครับใส่โช้คเป็นล้อแม็กอ่ะอันนั้นก็เอาเหมือนกันแล้วฮะอันนั้นก็ขึ้นเหมือนกันแล้วโอ้โห มันจวดจริงๆหมู่บ้านบอกถอยมาทางเม
ทำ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 รถที่คุณป้าจุ๋มให้มานะครับเราจะขนมาจากพัทยาแล้ว
แทมแทมแทมแท มโอ้ยถอยมา อ่ะ เอามาขนบัวบานโดยเฉพาะ
แล้วก็เอามา
บัวบานลูกมาขึ้นมาไหม
เอาไอ้พ่วงข้างอันนั้นไว้
อืม
หลังบ้านนะครับ แล้วก็เอา เอ่อ มาต่อกับรถคันนี้นะครับ
เอออันนี้น่าจะใส่แบบ
ขอบคุณคุณป้าจุ๋มด้วยนะครับ
อันนี้เนาะ ใส่
เอ่อ
เสือ
ให้รถคันนี้
เสือวัวดึงไปแล้ว
ผมก็ดึงสู้บัวบานหรอ
ไปสิไปดึงสู่สั่งไว้เนาะ
เอานี่ ร้านจะขี่ครับผม
ดูแล้วเขาจะดึงไปนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นการเจิมรถของบัวบานนะ
พอเจิม
เออเป็นการเจิม
ก็
อืม เออโอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละถอยไปเลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นี่
อันนี้ไม่ใช่เจิมละอันนี้เขาเรียกว่าทำลายล้างแล้วคุณไม่ถอนเกียร์
นี่ ไม่ได้ถอนไอ้บัวดึงไป
ถอนเกียร์วะเนาะ เออ
บัวดึงไปลูกบัวสู้
โอ้ยอะไรวะ บัว
บัวก็จุ่มบอกว่าให้ให้บัวเนาะ
ให้บัวใช่ไหม
เออ
แต่ป้าจุ๋มบอกว่าไม่
ป้าจุ่มบอกว่าป้าจุ่มรักลูกชายคนนี้
ไม่ไม่ได้บอกจุดประสงค์ว่าจะให้บัวทำอะไร
ให้บอกว่าเอาไปใช้อะไรก็ได้สำหรับบัวบาน
เออ เอาให้บัวบานเล่น
สำหรับครอบครัวบัวบานเอาไปใช้อะไรก็ได้
อ๋อ บัวบานบอกเอามานี่ผมจะขี่เอง
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเคี้ยวขี่นะผมตั้งแต่มายังไม่ได้ถ่ายผมหน่อย
อะไร
ก็ถ่ายแล้วก็ไม่เป็นไรคนละมุม คือคุณป้าจุ๋มบอกว่า มี เอฟ ซี ถามว่าตั้งแต่เอามาหน่อย
บัว ถอยลูกถอยถอย โอ้ยดึง
นี่นี่ค
ลากุปิวเลย
ณป้าจุ๋มบอกว่า เอามายังไม่ได้รีวิวเพราะว่ารถยังไม่เสร็จนะ
เออ
แต่ก็โทรบอกคุณป้าจุ๋มแล้วนะว่า คุณป้าครับผมไม่ได้เอาพ่วงข้างมาใช้เพราะมัน เอ่อไม่ตรง
มันขนยากไม่ได้ขนยากไม่ได้
ใช่แล้วมี อีกท่านหนึ่งให้พอดีไงเลยเอามา mix and match
อ๋อ เออ
mix and match กันเป็นรถคันนี้ออกมาแต่เครื่องดีมากเลยนะครับเป็นรถที่บอกว่าพาแกร่ำแกรวยเอามาให้บัวบาน เอามาให้ลูกชายบัวบาน
เออเออ
เลยติดตามทุกวัน
เออ
อืม นะเอาเอามาให้บานขึ้นเจิมหน่อยตาดามทำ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 
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
อาบานขึ้นลูกเออ
มันเสียหักออกไปทางหน้าบักเสือ
เออ
ถอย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 
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
ตอนแรกเขาไม่กล้าขึ้นนะแต่พอเหยียบได้ขาหนึ่งจะขึ้นเลย <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาน้องบัวบาน
เดี๋ยวขอขี่ลงลงทั้งสามรอบ
เออตามตามตาม
เฮ้ยหันมาแห้ง
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยถอย เฮ้ยรถต้นกลางเลยเฮ้ย
อยากไปด้วยครับ